ใส่ถุงนะคะพี่เดี๋ยวหนูมาเอา
ได้ได้เดี๋ยวพี่อาบน้ำรอ ตอนมาเอาอย่าลืมอาบน้ำมานะ
ค่ะ
ปกติอาบน้ำคนเดียวป่ะ
อาบคนเดียวค่ะ
มีคนช่วยอาบยังไงเดี๋ยวพี่ไปช่วย <laughs> ปกติใช้แลคตาซิดไหม
ฮะ
<laughs> พี่กำลังจะบอกว่าถ้าแลคตาซิดไม่ไหว ใช้โซดาไฟก็ได้นะ
พี่กันเนาะ
หยอกหยอกเอาถุงนึงใช่ไหมเป็นเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะพี่สุดหล่อใช่ค่ะพี่สุดหล่อ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายร้าย
แล้วไปนานไหมคะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่ถุงรอ
ไม่นานค่ะพี่หนูไปซื้อน้ำมันเครื่องให้พ่อที่หน้าทางแป๊บเดียวค่ะ
อ๋อหน้าซอยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพี่ก็มีนะน้ำมันเครื่องอะน้ำมันเครื่องอีเดมิสึรถน้องสกูปปี้คันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยใช้ได้เติมได้พอดีเลยหมดขวดเติมได้แน่นอนแข่งไปให้สุดลุยไปทุกเส้นทาง
ขั้น ขั้นเนี้ยนะพี่
ใช่แล้วเบาะขาดอย่างนั้นระวังชื้นนะ อย่าลืมนะว่าตอนมาเอาให้อาบน้ำมาด้วย เดี๋ยวพี่ใส่ถุงรอ นะ
ค่ะ
อย่าลืมล่ะวันนี้เป็นประจำเดือนไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ยโหถึงเป็นพี่ก็ซกเล็กอยู่แล้ว <laughs> อ่าอันนี้ไปก่อนเออไปเอาอีเดมิสึไปอย่าลืมมาก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ท้ายให้ลูกค้าแป๊บนึง
ได้ค่ะ